สวัสดีครับแฟนๆ กีฬา แฟนๆ วอลเลย์บอล รายการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง แชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 ช่อง 7 สีจัดการแข่งขันขึ้นครับ ได้ทีมหญิงทีมเก่ง ฝ่าอุปสรรคผ่านเข้ามาในรอบนี้ถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับ พุธที่ 21 สิงหาคม สนามแข่งขัน สนามนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ มีสองคู่เก่ง รอบรองชนะเลิศคู่แรก เวลา 10 นาฬิกา โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี พบโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง อันนี้ก็เป็นคู่เก่งคู่ในฝันเหมือนกัน คู่ที่สอง เวลา 14 นาฬิกา โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 แชมป์เก่าเมื่อครั้งที่แล้ว พบโรงเรียนวังจันทร์วิทยา คู่นี้ก็สุดยอดสุดสนุกแน่นอน สองคู่นี้ คู่ใดทีมใดจะผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศ พุธที่ 21 สิงหาคมนี้ตัดสินแน่ และรอบชิงชนะเลิศวันที่ 23 นี้ ติดตามชมติดตามเชียร์เยาวชนหญิงเก่ง นักกีฬาเก่งที่ท่านชอบได้ ทางช่อง 7 สีทีวีเพื่อคุณ และระบบออนไลน์ต่างๆ ของช่อง 7 สี 7HD บักกะบูทีวี แล้วพบกันนะครับ คู่แรก 10 นาฬิกา 21 สิงหาคมนี้ และคู่ที่สอง 14 นาฬิกา อย่าลืมครับ มาตรงเวลา แล้วพบกัน